ช่างคะ แล้วตัวต่อเชื่อมเนี่ยเราติดตั้งยังไงคะ
วิธีต่อตัวเชื่อมต่อของ The Line แบบแขวน วันนี้ผมต่อตัว T ให้ดู ตัวที่จะเป็นตัว main ของเราก่อนก็คือ The Line ใช้ทั้งหมด 3 ตัวครับ 3 ด้านของตัว T เราก็จะทำการประกอบใส่สลิงร้อยสาย แต่อันนี้ต่างจากเดิมนิดนึงครับ ในส่วนนี้มีสลิงอีกตัวที่เป็นสลิงแบบ 3 เส้น ซึ่งใช้กับ Connect ตัว T เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแป้นก่อนนะครับ นี่เลยประกอบ ต่อไปเป็นตัวสลิงครับ เราต้องต่อสลิงเข้ากับตัวนี้ก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาร้อยเข้ากับตัวแป้นเลยนะครับ นี่ จะได้ประมาณนี้ครับ
แล้วต่อโคมยังไงคะ
อ๋อ ไม่ยากครับ นี่ ใช้ตัวนี้จอยสำหรับเชื่อมต่อระหว่างตัว The Line กับ Connector นี่จะมี port ด้านข้างทั้งสองตัว
แล้วเราจะติดตัวสลิงยังไงคะ
อ๋อ นี่เลยครับ นี่เราก็พลิกมาด้านหลังโคม เสร็จเราก็ใส่เพจเข้าไป ก็ใส่เข้าไปครับ แต่ในตอนใส่เพจแนะนำว่าให้ใส่ให้ตรงกับส่วนที่เป็น Connect จากนั้นเราก็มาต่อสลิง หัว 3 หัวนี้แหละ ที่เราจะใช้เชื่อมครับ นี่ ใส่ให้ครบทั้ง 3 มุม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการต่อสลิงเข้าตัว connector นะครับ
แล้วถ้าเราจะเอาโคมขึ้นไปแขวนเราต้องทำยังไงเพิ่มปะคะ
ถ้าจะขึ้นติดตั้งจะต้องใส่เพจเพิ่มตรงในส่วนหางครับ เพื่อประคองตัวโคมส่วนนี้ทั้ง 3 จุดจะใช้เป็นสลิงแบบเดี่ยวนี่แบบนี้ครับ เราก็ทำเหมือนกันแค่ใส่เพจเพื่อประคองในส่วนปลายแล้วก็ยึดทำแบบนี้ทั้ง 3 จุด
เดี๋ยวฝากช่างต่อไฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่า The Line ที่เราต่อไว้แล้ว แสงจะออกมาเป็นยังไง นี่ แสงที่ได้จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าแสงของ The Line จะเรียบเนียนตลอดทั้งเส้น ต่อไปเป็นตัวอย่างการจับเซต The Line แบบเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ ก็จะเห็นได้ว่าแสงของช่วงรอยต่อก็จะเนียนสนิททำให้ The Line ดูเป็นโคมโคมเดียวกันได้เลยครับ